5 เรื่องราวดีๆที่จะทำให้แหวนเพชรของเราสวยปิ๊งตลอดกาลจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. อย่าพยายามสัมผัสโดนหัวแหวนนะคะ เพราะคราบโลชั่นนะคะ คราบต่างๆที่สกปรกบนมือของเราเนี่ย เมื่อเราไปสัมผัสโดนหัวแหวนเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้แหวนของเราน่ะหมองนะคะ ไม่สดใสปิ๊งเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ1เนี่ยก็คือควรหลีกเลี่ยงอย่างเด็ดขาดนะคะ ก็คือพยายามอย่าให้ มือของเรานะคะสัมผัสโดนแหวน 2. พยายามหลีกเลี่ยงที่จะโดนสัมผัสสารเคมีนะคะ สารเคมีที่บ้านนี่คือเป็นจำพวกที่สาวๆของเราต้องเจอกันอย่างทุกวันเลยนะคะ ก็เช่น น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างห้องน้ำหรือว่า น้ำยาถูพื้นนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็น สิ่งที่ สาวๆอย่างเราเนี่ยต้องเจอทุกวัน เพราะว่าเราทำงานบ้านกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะแนะนำ ทุกๆท่านนะคะ ให้ถอด แหวนออกทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะทำความสะอาด เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเผลอทำงานบ้านจนลืมถอดเก็บแหวนใช่ไหมคะ สิ่งเราเนี่ย แหวนของเราค่ะโดนสัมผัสโดนกับสารเคมีเหล่านี้อาจทำให้ตัวเรือนซีดจางลงได้นะคะ และข้อ 3 นะคะ ควรถอดแหวนทุกครั้งนะคะที่เราจะออกกำลังกาย เพราะว่าการที่เราใส่แหวนออกกำลังกายเนี่ยอาจจะทำให้ แหวนของเรานะคะ สัมผัสโดนกับอุปกรณ์ทางการกีฬาต่างๆนะคะ หรืออาจจะไปเกี่ยวกับเสื้อผ้า กระแทกกับอุปกรณ์กีฬาต่างๆ อาจจะทำให้หนามเตยเนี่ย ผิดรูปหรือว่าบิดเบี้ยวไปนะคะ อาจจะทำให้ส่งผลให้เพชรของเราเนี่ยหลุดหายไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเล่นกีฬานะคะ อยากจะแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยถอดแหวนก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ และข้อที่ 4 นะคะ ควร เอาแหวนนะคะมาล้างทำความสะอาดบ้าง ไม่ว่าเราจะใส่ทุกวันหรือว่า นานๆจะใส่ทีเนี่ยเราก็ควรนำแหวนของเราเนี่ยมาล้างทำความสะอาดบ้างนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีฝุ่นละอองเกาะตามซอกเล็กซอกน้อยอยู่นะคะทำให้แหวนของเราเนี่ยไม่ใสปิ๊งเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรนำเอาออกมาล้างนะคะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ ก็คือแค่เอาแหวนนะคะ แช่กับน้ำอุณหภูมิปกติกับน้ำยาล้างจานค่ะ ใช้แปรงขนอ่อนนะคะ แปรงเบาๆค่ะ หรือว่าถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ยก็สามารถนำไปส่งร้านจิวเวลรี่ที่เราซื้อนะคะ ให้ร้านทำความสะอาดได้นะคะ เช่น ถ้าคุณลูกค้าของเราเนี่ยจะทราบอยู่แล้วว่าที่ร้านของเราเนี่ยมีบริการล้างแหวนให้ฟรีด้วยนะคะ สำหรับข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ควรส่งแหวนเพชรของเราเนี่ยให้ช่าง ตรวจเช็คสภาพทุกปีนะคะ เนื่องจากว่าแหวนเพชรของเราเนี่ยมีหนามเตยที่เล็กใช่ไหมคะ เวลาเราใส่ไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าไปเกี่ยวโดนอะไรบ้าง หนามเตยของเรายังใช้การได้ดีอยู่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีนะคะ เราควรจะส่งแหวนเพชรของเราเนี่ยให้ช่าง ตรวจเช็คสภาพปีละ1ครั้งนะคะ เพราะว่าช่างของเราจะได้ทำการใช้กล้องนะคะ ตรวจสภาพหนามเตยว่า มีความแข็งแรง แล้วก็ตัวเรือนมี ความแข็งแรงพร้อมที่จะใช้งานได้อยู่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางที่ดีนะคะ อยากจะแนะนำทุกท่านนะคะ ให้ส่งแหวนเพชรสุดรักของเช็คสภาพปีละ1ครั้งจะดีมากๆเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ 5 ทริคในการดูแลแหวนเพชรที่จะทำให้แหวนเพชรของเราสวยปิ๊งตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะ ให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ และที่สำคัญคุณลูกค้าของเราอย่าลืมนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่ซื้อแหวนเพชรไปกับทางร้านของเราสามารถนำมาล้างได้ฟรีตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ ถ้าได้ผ่านมาแถวนิมมานก็อย่าลืมนำแหวนเพชรสุดรักสุดห่วงของเรามาล้างได้ฟรีที่ร้านของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ติดเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ